สบายดีพี่น้องตอนนี้เมื่อนี้ลงมาวัดเนาะหล่าลงมาวัดมาป็ดบุญอยู่วัดกำลังเห็ดของกินเสียดสังทานผักข่าวพี่น้องกำลังเห็ดของกินเห็ดอาหารทุกคนพี่น้องกำลังลวกผักสนนี้์ลวกผักกูดจนลิมีหลายอย่างหลายเมนูพี่น้อง ตัวน <pled ged> ี lings, ้หนึ itus, the the ่งข่าวยังบเรวยังสุกเต้าเรียนก็เลยตัวนี้หนึ่งดอกกระเจี๊ยี่น้องตัวนี้ต้มน้ำต้มไก่ต้มไก่ต้มสมไก่ลงมาเห็ด บนเห็ดสังฆทานอยู่วัดอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องกำลังเหตุเนี่เห็นแล้วานี่มาตองใส่เลนี่กนานเด็กมุกนาวกำลังเหตุพี่น้องกำลังเหตุกินสีหนึ่งปลาหนึ่งปลามุกนาวพี่น้อง หนึ 1> 1่งปลาเมืองนาวนี่ซื้อปลานิลมาเจ็ดเป็นโลซื้อหนึ่งปลาเมืองนาวลงมาเห็ดบุญอยู่วัดอยู่ในบ้านวัดซื้อวัดจนันทรมีเลีกน้ยนอยส่งซามเลยปลาเราจะก็เลยกัไก่ต้มไก่ลาบต้มไก่ลาบสดนี่ แต,แต่มไก่ลาบต้มสมชินอะไรอันนี้กเป็นกุติกุติยังหดหนึ่งคือไหนเขาสวยเข้ายังบุกุกยังหดหนึ่งนะนี่กูนเป็นกุต์ของแม่ขาวยังเห็ดบนเลีพี่น้องกำลังเห็ดหงนามมัน,นก็เป็นบริเวณวัดกำแพงเมันก่อเยบร้อยผมขวาง,งขวางเลยวัดจันทรังสี ตันนี้เกล้าเาไก่ลงต้มต้มสมไก่แซ่บใช่ี่อนบ้างแไปมะขามอ่อนใ่มกรูัามอ่อนนะใช่จโกดูตีเอาไปดูใส่สิหมูมีเลยมะขามอ่อนเนี่ยเก๋ยังหมูมีโป่งคะแนนอยู่เฮือนครับมันโป่งใหม่เล้วย่างบทางหลังตัวนี้ยังมัป่งไปมะขาว ตันวนี้จะเป็นผักหวานตัวนีวนวลวน้ลวกแล้วๆนี่ผักหวานคือเขียวงามๆเลยผักหวานลวกแล้วๆสับเ็จแล้วตัวนี้กระเอือบซอยชิ้นหมูเอือบไว้ใส่ชะโนดใส่ซีอิ๊วนดำปลาเกลือเป็นนัวในเอือ, 7, 000, อบซีหิตหัวซีหิดพันหิตพันพรหิตพันข่าปูนพิโน ในตัวน <idd les> ี slowly, <O urs> ้ก็ดีลวกแล้วแล้วนี่ซุกเรียบร้อยผักบุ้งเขียวงามๆเลยพี่น้องมีหลายอย่างหลายเมนูเหมนกัน ลตัวนี้ก็มกเล่นก็มีแต่พวกาเล่นหัวข้ามาหัวชิบายตัวนี้ก็ตัวนี้ก็โมกำลังเหตุแกกระเทียมเม่ควพี่น้อง เอานี่ตัวขัวหมอนี่มันเห็ดหมูแก้วหมูหอดูลากเลยเอเออมีแต่เห็ดเตรียมเหม่ยนเห็มันเห็ดแก้วนะคับอกเป็นห่วครักเลยครบเลยพักเลยเต็มเลยมีคอมคอมรั่เตเติมตั้งสายเด็กสุลาให้เลยคะสบายดีพี่แนวไหนนะ นางหนุบสบายดีพี่น,อนนะ้องหนินะเออดินี่นางก็ลงมาสบายดีพี่น้องนหนุบไว้สบายดีนะหนุบสบายดีไว้เออหนุบสบายดีพี่นอ้องเออเอหนุบดีดีนิดหนึ่งนะตัวนี้ผักสลัดพี่น้องเลยสลัดสีสดพันกระปุนกินสลัด วัดนี่วัดจันทรังสีอยู่ในใกล้บ้านข่อยเองพี่น้องลงมาเห็ดบุญมือนเห็ดสังฆทา,านพักขาวนี่ยก,ก,กำแพงเหมืนก่อมีรถอะนะน้ำเออรถอะจกจุนหอเหมืนเห็ดเวียกนะรถจกกำลังเห็ดกินเมื่อทันแล้ว ขอสิบห้าไปถ่ายเบิ่งว่าทุกคนนะกวางเออไปเอาถ่าน่นองถ่านดังไพ่มดเลยจะอยู่ถ่านไม้เอื่อยกอน ให้ทานทานแต่สัสดีพี่น้องนั่งนบเออนบเนมกล้องเออสไปดีพี่น้องเนมกล้องหนึ่งทีบนเนมือค่ะ สิพโพดกันมีเนาะเข่ายังบดชุกนน่ชิกได้เลยเอ,อยาเเขาชิกได้ไหมเ <c oughs> ดดชิกได้สมัติเล<ช>โ,โอ้ชิกกระชุกเลยนี่ใช่ย,ยังเดี๋ยวมันชุกเลชิกเลยหนึ่เออ,ดอมดสุดท้ายเลยหัวชุด้ทยกราจิสวยให้มันเลี้ยวใช่ไ พ่อเหรอมีทีสิกครกบาบ่งเอามันใสเบ้าบ่งบ่งเออห่อคโคุตูแล้วมันจะบุติดกันอาหารการกินเยอะแยะหลายสิกนนึงเลยสวยเลยบอกสิ้นอ้อันนี้ เอาก็ะเบนสวยจุกน้ำแล้วกระบนสวยนี่กเบนสวยนานี่เอาน้รีวัขวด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 น้ำไม่ครัวลายคนพี่น้องไี่เห็นแบได้กันไม่เห็นเป็นมาเห็นเเห็นดอันนี้ อซึงมาเลยเจ็ดไม่าดเลยอ้เต yeah oh, ้ายมัวว่างเนาะป้าไว้เลยทันๆๆจะเย็นๆทาอกระจกมองเลยมันานดตัวมันหนึ่งเหม็นควมโอ้งามีลวกเรยวอรอกินน้องผักหวานผักกอร่อยกินเนื้ออร่อยกินเน้อที่สวน้งล้างก็ได้กินเนื้อเสร็จแช่ เนี่ยเสแส่บเดอ้อเสแส่บเดอ้อพี่น้องเด้อจกาคลิปนี้กกทอลาไปก่อนเดอ้อพี่น้องเดอ้อเขาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บัเฑิตพอกินสำเร็จแล้วเรียบร้อยสุดท้ายให้เบิร์นเด้อคลิปหนึ่งพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อร์ายบายพี่น้องเห็นตัวเองบอกบายบายพี่น้องบายบายพี่น้องดูพี่ไบายพี่น้องถ่ายเห้าเนี่ยเออเอาสิบายบายลาพี่น้องเออมาถ่ายเห้าเนี่ยก่อง ยังชี้ถ่ายอีกประเทศทูกินแล้วแบบนี้บ่เออถ่ายเลาเขาชิลาพี่น้องคลิปนี้ก็หลากข้อลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะหน่อยถ่ายเบิ่งอีกบระเทศแล้วนี่ขอฝากคนไหนสนใจก็ติดตามเด้อสบายดีเด้อพี่น้องกินนี่ถ่ายเองเลยบระเทศหน้าพี่ไปก่อนบ๊ายบายบีบนี้แม่ Sai <laughs>